วิดีโอนี้นะครับก็จะเป็นการสั่งสินค้าอัปเกรดนะครับเพื่อที่จะมีโค้ดสร้างรายได้กับแอป ดรอปริช นะครับโอเคนะครับเราไปดูกันเลยครับเข้าไปที่แอปเลยกดเข้าไปครับ อ่ากดข้ามครับ ให้ทุกคนมาดูตรงนี้นะครับผมจะมีคำว่าอัปเกรด partner นะครับผมเรากดเข้าไปครับ ทีนี้เราก็เลือกสินค้าที่เราต้องการจะอัปเกรดครับสมมุติว่าผมจะเลือกตัวไหนดีตัวไหนดีอ่าเป็นตัวนี้นะครับ Progen Plus นะครับผมก็กดตรงนี้หยิบใส่ตะกร้านะครับกดใส่เลยหลังจากนั้นให้เรามาดูที่ตะกร้าด้านบนนะครับกดครับ ปึ๊บหลังจากนั้นให้กดตรงนี้ครับคำว่าสั่งสินค้ากดสั่งครับ อ่าพอมาถึงหน้านี้นะครับทุกคนให้ทุกคนไปเลือกใส่อ่าที่อยู่จัดส่งก่อนครับผมจะเลือกนะครับเดี๋ยวผมจะเพิ่มที่อยู่จัดส่งให้ดูนะครับกดเลยปุ๊บอ่าตรงนี้เราก็มากรอกนะครับสมมติผมจะใส่นะครับ สี่เจ็ดหมู่ หมู่เจ็ดหมู่สิบหมู่สิบอันไหนที่เราไม่ได้กรอกนะครับผมให้ทุกคนใส่เป็นตัวลบแบบนี้นะครับ อ่าเดี๋ยวแป๊บนึง ใส่เป็นตัวลบแบบนี้ครับ แบบนี้ครับ แบบนี้ ตรงนี้นะครับเป็นชื่อโครงการหมู่บ้านนะครับไม่มีก็ใส่ตัวลบนะครับผมเลือกจังหวัดครับ ผมจะเลือกเป็นชลบุรีนะครับอำเภอ อำเภอศรีราชา ตำบล ตำบลศรีราชานะครับผมหมายเหตุถ้ามีก็ใส่ไปได้นะครับผมเลื่อนลงมาอีกครับตรงนี้ก็ใส่ชื่อนามสกุลให้เรียบร้อยนะครับผมชื่อนามสกุลจริงนะครับตรงนี้ก็เป็นเบอร์โทรศัพท์นะครับส่วนตรงนี้ครับเลขประจำตัวผู้เสียภาษีอากรก็ไม่ต้องใส่นะครับหลังจากนั้นให้กดบันทึกนะครับผมแล้วก็กลับออกมานะครับ พอกลับออกมาเสร็จปุ๊บแล้วเนี่ยเราก็กดเลือกอีกทีนึงเลือกอ่าชื่อที่อยู่ที่เราทำไว้นะครับกดจิ้มปุ๊บ ตรงนี้ครับเราก็จะเห็นนะครับราคาสินค้ามีเท่าไหร่ครับทั้งหมดอันนี้เป็นยอดรวมของที่เราต้องจ่ายนะครับผมก็จะมีค่าจัดส่งด้วยภาษีมูลค่าเพิ่มด้วยนะครับหลังจากนั้นให้กดชำระเงิน สักครู่ครับ ทีนี้ก็จะให้ตรวจสอบนะครับว่าหมายเลขคำสั่งซื้อตัวนี้ตัวนี้นะครับสินค้าถูกต้องเนาะแล้วก็ที่อยู่จัดส่งถูกต้องหลังจากนั้นให้เรากดตรงนี้ครับ ชำระเงิน แล้วก็ดูนะครับเราก็จะดูนี่นโยบายการสั่งซื้อสินค้านะครับเราก็อ่านดูนะครับเมื่ออ่านจบแล้วให้ติ๊กตรงนี้ครับช่องสี่เหลี่ยมนี้ ติ๊กทีนึงและกดยอมรับ อืมกดยอมรับแล้วก็กดบันทึกภาพครับ ปึ๊บ อ่าเมื่อเราบันทึกภาพเสร็จนะครับภาพของเราเนี่ยก็จะมาอยู่ที่แกลเลอรี่รูปภาพนะครับ แบบนี้นะครับ แบบนี้เราก็เอา คิว อาร์ Code ตัวนี้ครับไปสแกนจ่ายที่แอปธนาคารได้เลยครับเท่านี้เราก็จะมีโค้ดเพื่อสร้างกำไรกับแอป ดรอปริช ได้แล้วครับโอเคนะครับ